ทริปนี้
ทริปนี้
ใครทำงาน
ใครทำงาน
ขอให้ไม่มีงานทำ
ขอให้ไม่มีงานทำ
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ Parnii พาไป EP 2 จะพาไปดูชีวิตสัตว์โลก 13 ตัวที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดระยองบ้านเกิดติวเตอร์นะคะ ซึ่งเราจะไประยองกันให้ติวเตอร์พูดคำขวัญจังหวัดระยองบ้านเกิด
ง่ายมาก
ขอขึ้นต้นก่อนขึ้นต้น
ผลไม้เกี่ยวกับผลไม้
ผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำตาลรสเด็ด เกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่ปอปี
ไม่ใช่สุนทรภู่ปอปี
อันนี้แปลกๆแล้ว
คนเรามันจำบ้านเกิดได้อยู่แล้วสุนทรภู่ปอปี
เดี๋ยวเราแยกไป2คันนะคะ โดนัทจงสัญญาก่อนว่า นั่งรถคันนี้จะไม่ตีกับปิงปอง
สัญญาว่าจะไม่ตีปิงปองวันนี้จะนอน เลย
ปิงปองแล้วมาตีกับกูแทน
วันนี้จะไม่ตีกับใครเลย2 ชั่วโมง
จะรอดู
ได้เลย ที่หลับได้ยังสวัสดีสวัสดีวิกแบก
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ที่แรกของเรานะคะสวนพฤกษศาสตร์
ระยอง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเช่าจักรยานกัน คนละ 50 บาท แต่ถ้าเรือคายัก2คน 100 บาทต่อชั่วโมง
หารกันก็เท่าๆกันอยู่ที่ว่าเฮ้ยอยากร้อนมากร้อนน้อย
เพราะว่าจักรยานร้อนน้อยเรือร้อนมากค่ะ 1 ชั่วโมงครึ่งกับการปั่นจักรยานของแก๊งเด็กแว้น 13 คน
ดูดูก่อนดู
อยากขี่เร็วนะ เดี๋ยวล้มไม่อยากให้มีแผลเพราะ เดี๋ยวล้ม ไม่อยากให้มีแผลไม่อยากให้ไม่อยากให้ไม่อยากให้ไม่อยาก
เหมือนจะออกตัวแข่งกันนะเพื่อน ไปค่ะ เหมือนเลนกล้องไปไหนวะ อุ๊ย
อันนี้มากกว่าเลน
คือเริ่มเลยยังไม่ได้เข้าผ่านประตูด้วยซ้ำอ่ะ
นี่ว่าธรรมชาติกำลังเตือนเราว่าปั่นแล้วห้ามหยุด
นี่ไง นี่ไง
เนี่ยเป็นวงกลมเลยเห็นไหม
โป่งสู้ๆโป่ง
อย่ากลัวถ้ากลัวมันจะนี้
โป่ง โป่งทำดีๆ โป้งแกทำได้เว้ย
ไอ้มดหนึ่งจะถอยอ่ะ
โป้ง
จัดแล้ว
ไอ้มด
อุ้ยแต่ว่ามันสวยนะ สิ เอาวิชา BRS เป็นผู้นำรายการหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เราสวัสดีหลายรอบทำไมอันนี้คือผิดวิชาหนึ่งเลย สวัสดีทุกรอบที่กล้องต่อมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ป่าเสม็ด นางชีใช่ไหม
มีนางชีด้วยเหรอ
ป่าเสม็ดโบราณตอนนี้เราอยู่ที่ป่าเสม็ดโบราณนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเราก็จะดูไปใช่ไหมป่าเสม็ดโบราณก็คือจะมีต้นเนี่ยต้นเสม็ดอะเยอะมาก อันนี้คือเขาเรียกว่าต้นเสม็ดเลยใช่อ่านป้ายมาเมื่อกี้เรามีผู้รู้มากับเราวันนี้แน่นอนว่าอันนี้อาจจะแบบว่าเป็นการที่แบบบันเทิงเฉยๆแต่เราก็มีความรู้เหมือนกันเปิดตัวผู้รู้ค่ะ
สวัสดีครับผมดร.ศักดิ์ทิพย์ครับวันนี้ ผมเป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมปลาตีนฮะและเรื่องของภูมิประเทศสภาพอากาศและการปลูกสาหร่ายหางกระรอกครับคือต้องบอกว่าบ้านผมเนี่ยคลุกคลีอยู่กับธุรกิจการปลูกสาหร่ายหางกระรอกเพราะตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยแม่จะเป็นคนเลี้ยงปลา หางนกยูงอะไรอย่างนี้แล้วแบบมันต้องมาคู่กับสาหร่าย
อันนี้เรื่องจริงปะ
อันนี้เรื่องจริงแต่ไม่ได้ปลูกขาย
อ๋อ
แต่ปลูกแบบแม่เลี้ยงจริงๆเลี้ยงปลาหางกระรอก
อ้าวแม่เลี้ยงเหรอไม่ใช่แม่แท้ๆเหรอ
ไม่ใช่แม่แท้ๆครับพ่อแม่แยกทางกันครับเพราะว่าเจอทางแยกแตกลายของชายไว้
ค่ะแล้วเราก็ไปที่ต่อไปกันดีกว่านะคะ
เก็บคำว่ารักไว้แล้วกลืนลงไป
เสียใจก็ต้องหายใจ
นี่อันนี้ ไป ลงนรกซะเธอที่รัก
ฉันจะลงโทษเธอ
คือต้นหวายนะคะก็ขึ้นชอบขึ้นในที่ฝนตกชุกชื้นร้อนอ่านมาแค่นี้ค่ะไป เพื่อนมาครบแล้วแต่เพื่อนแบบเบาๆ
ตอนนี้นะคะเรามากินข้าวกันที่ร้านครัวมหาสมุทรเจอใน Google Map แล้วก็ปักมาเลยนะคะ
เราติดทะเลจริงๆ
บรรยากาศดีมาก เฮ้ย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 
นี่ค่ะ ใส่เพลง
ใส่เพลงอะไร
我们今生注定是沧桑。
เอากบดีป่ะ เนี่ยได้หมอ ต่อไปเราจะไปกันที่
อย่าเหยียบกันนะ
อุทยานแห่งชาติเขาแหลม
ฮะ
เขาแหลม
เก้าหรอแกเล่ากันหรอ
เขาแหลมอะไรนะ
เขาแหลมหญ้าค่ะ
เย้
นี่ค่ะ
ไกลไหม
ไปไหนดีคะ
ไกลอยู่นี่อยู่นี่
นิดนึงไกลอยู่ ไปไหนก็ไปครับ
ไปท่าเรือเขาแหลมหญ้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทุกคนจะเจอกับพระอภัยมณีนะคะ
เราต้องยูเทิร์นลงวันนี้
ผีเสื้อ
แต่นั่นผีเสื้อสมุทรนะคะ
ค่ะ
ไปค่ะ
เมืองนี้เป็นเมืองระยอง เราจะเห็น ซอฟต์พาวเวอร์ของระยองเยอะแยะนะผมก็คือ
นั่นก็คือ
วรรณคดีของสุนทรภู่
จะมีแบบผีเสื้อสมุทร
พระอภัยมณี พระไม่ใช่ถูกแล้วผิดผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรอยู่เพราะนี่เป็นเขาแหลมหญ้า
ครับ และเขาแหลมตาแหลมยายนี่ก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่น่าจะอยู่ใกล้ๆกันเพราะเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ใช่อุ้ยสวยอ่ะนี่ผีเสื้อสมุทรอยู่ตรงหน้า
มา ไหนครับ
อันนี้ทางข้างหน้านะคะก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้า
น่ารักมาก
ทุกคนคะข้างหน้าห้ามส่งเสียงดังนะคะ
ยากเลยค่ะสิ่งที่กลุ่มพวกเราทำไม่ได้มากที่สุดนะคะ คือจะให้เสียตังค์เท่าไหร่คือจะให้ทำอะไรนี้ได้หมดแต่ว่าเรื่องเสียงดังนี่ยากมากค่ะเรากลับเลยไหมคะ
งั้นเราไปดูบรรยากาศดีกว่าไม่พูดแหละ
มันกะแล้วมันกะกันมาแบบ
โบกไอ้กล้องไงวอล์กวอล์กวอล์ก
โอ้โห
อีกที
นี่คืออะไรอะคะ
อ๋อนี่กล้องรุ่นใหม่ฮะ
อันนี้ เซลฟี่ครับเซลฟี่
ระบบ
เราพิชิตเขาแหลมหญ้ากันแล้วนะผม ซึ่งมันมีอยู่แค่นี้ไม่ได้สูงมาก
แต่มันสวยนะมันแบบ
มันสวยอุ้ยคนมาตั้งหินตรงนี้เต็ม
ส่วนตัวแบบคนไม่เยอะขนาดนั้น
เคยมีนี่ที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าสมมติเราไปทำของใครพังอ่ะ มันอาจจะมีแบบว่าวิญญาณหรือว่ามีแบบคำสาปอะไร มาเล่นงานเรา
งั้นเราต้องไม่ไปโดนให้ของคนอื่นพัง
ถ้าโดนก็ขอโทษครับ ขอโทษครับ
นี่ไงนี่ไงถึงแล้ว
ซึ่งบนนี้จะไม่มีหินแล้วก็เข้าไปวางหมดแล้ว
จริงเอาจริงฉันชอบพอๆกับอะไรวะแหลม
พรหมเทพ
พรหมเทพ
อ๋อถูกด้วย
แหลมพรหมเทพ
ไม่เคยไปเรื่องนี้เหมือนแบบ นี่เดี๋ยวดูหินนี้ทุกคนครับเหมือนเคยเล่น Minecraft มันจะเป็นเนื้อ Minecraft เนื้อหมูสเต็ก Minecraft หั่นเป็นชิ้น แบบนี้เลย
แหลมพรหมไม่ใช่แหลม
แหลมเขาแหลมหญ้า
เขาแหลมหญ้านะคะบรรยากาศดีมากแต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีคือหน้ามา
เพราะว่าลมแรงจัด
เขาแหลมหญ้าบรรยากาศดีมากถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็แค่ขับเข้ามาในเขตอุทยานนะคะก็ผู้ใหญ่คนละ40 บาท มาได้เลยสวยมาก
เด็กเท่าไหร่เด็กฟรีปะ
ฟรี
20เลย
รู้สึกจะ20แต่แบบทางดีมากๆคือเขาทำเป็นทางไม้ให้เดินสะดวกมากแล้วก็มีกระจกแก้วบ้างบางจุดถ้าเกิดว่าใครพา คนสูงอายุครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าสะดวกแค่อาจจะขึ้นไปตรงจุดยอดสุดลำบากนิดนึงแต่ว่าเดินชมวิวแค่นี้ก็ฟินแล้วประมาณ5 โมงไม่เกิน6 โมงอุทยานเขาก็ปิด6:30ใช่ไหม
ใช่จำได้ว่าใน Google มันเขียนว่า6 โมง แต่ว่า
พี่เจ้าหน้าที่
อาจจะบอกว่าพี่เจ้าหน้าที่อาจจะแบบว่ารีบๆมาเพราะว่าเดี๋ยวแสงมันหมดแล้วมันอันตราย
ใช่
เพราะช่วงนี้เนี่ยไม่มีรถรับส่ง
มันเป็นวันหยุดเนี่ย
แต่วันนี้ดูในปฏิทินไม่ใช่วัน
อะไร
เขาบอกว่าวันหยุดนะ
อาจจะเฉพาะวันนี้ที่มันไม่มีรถรับส่งนะคะก็ใครอยากมาแบบเชิญชวนเลยซึ่งตอนนี้เราเดินเพื่อนเทหมดแล้ว นั่นอยู่นั่น
เจอแล้ว
นี่นะคะก็คือการรวมตัวครั้งใหญ่ประจำปีส่งท้ายปีมันก็เลยจะมีเฮ้ยการต้องวางแผนแล้วก็จัดแจงค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่เชื่อว่าคืนนี้เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะทางอันนี้ก็จะมารีวิวช่วงเวลาแห่งความสุขที่เป็นมื้อที่สุขที่สุดนะคะ
เฮ้ย
อันนี้จะเป็นฝ่ายเชฟของเราซึ่งจะแบ่งเป็นฝ่ายเนื้อกับของทานเล่น อันนี้เป็นฝ่ายอะไรคะ
อันนี้ฝ่ายอะไรฮะ
เป็นฝ่ายภาชนะค่ะ
ฝ่ายดิฉันนะคะเป็นฝ่ายแขกดอยนะคะลองไปผวนกันดู
วุ่นวายมาก
จริงจริงจริงวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย
ขายด่วนนะคะราคาถูกไม่ใช่นี่คือเชฟกรและเชฟมดเชฟครับเมนูวันนี้คืออะไรครับ
ไก่ปีกไก่ทอดน้ำปลา
ซึ่งเป็นเมนูที่ทำยากมากอะค่ะคือเราต้องใช้เชฟจากแบบปากใต้ของเราเนี่ยมาทำให้กินเลย
อันนี้คือหน่วยเตรียมของกินเล่นเช่นไส้กรอก
หั่นหมดเลยนะ
ของกินเล่นเช่นไส้กรอกของกินเล่นเช่นไส้กรอก
ไม่แต่ว่าหั่นครึ่งไม้ปิงปองจะได้เยอะเป็นหน่วย
ขอล้างมือหน่อย
กูจะหั่นสามเลย
เคยฟังเคยฟังเพลงนี้ไหม
เพลงไหน
ถ้ากูไม่เคยอลินไม่เคยแน่นอน
ลอง
แต่เพลงนี้มันอินเตอร์
ลองหนึ่งสองสาม
เว้ เว้
เฮ้ยเคยฟังแล้ว
เคยปะ
ฟังเมื่อกี้เนี่ย
เห็นไหมแล้วบอกไม่เคยฟัง
เพลงอะไรคะ
อะไรแบบเนี้ย
รู้หรือยังคะว่าเพลงอะไรที่เขาร้อง
คือ
TikTok แล้ว
โอเคได้
ให้เดี๋ยวไปพิมพ์นะเวทเวท
โอเค
โอ้โหไม่อะไร
ออมทรัพย์ทำดีๆนะ
รอใส่หมูค่ะ
สวัสดีค่ะวัยรุ่นตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ บางคน คือเรียกได้ว่าบางคนเนี่ยนอนไปชั่วโมงกว่าแต่สำหรับบางคนเนี่ยยังไม่ได้หยุดพูดหรือว่าเล่นมุกเลยตั้งแต่ขึ้นรถมาในสองคนนี้
คนนี้เลยคนนี้เลยสองคนนี้เลย
สามคนนี้ยังไม่ได้นอน
ก้อนอะไรมันแดงๆบนหาดวะ I'm not fine อาบน้ำยามเช้าแน่นอน ไม่รู้ว่าปีนี้มีกี่ bucket list ที่ทำสำเร็จแล้ว แต่ว่านี่คือ1 bucket list ในปี 2024 ที่ทำสำเร็จก็คือ นั่งสเก็ตภาพริมทะเลกับปิงปอง ดีใจมากค่ะ
แต่ที่ตลกคือพอวาดไปสักพักหนึ่งแล้วเหมือนประมาณ 5% ของรูปนี้ แล้วหันมาดูทีอ้าวเลือกมุมเดียวกัน
จริงเรื่องมุมเดียวกันเลยดู
แต่มันไม่เห็นนะสิ เพราะว่าฉันใช้ดินสอวาด
ใช่ฉันจดบันทึกไปด้วย
ฉันเพิ่งเขียนไปว่า first sunrise of the year กับทริปปุ๊บปั๊บพิธี13 ชีวิต
จริงเหรออันนี้คือ first sunrise of the year
อันนี้คือ first sunrise of the year คือทุกคนอาจจะแปลกใจคือ first sunrise ในวันที่ 19 ธันวาคม คือรู้เลยว่าตลอดปีที่ผ่านมาใช้ชีวิต
ก้มหน้าก้มตามาก
แบบไม่เคยเจอ sunrise ตอนเช้ามาก่อน เราเจอแต่ sunset มาตลอด
This is so meaningful นะคะ ฉันเขียนว่าฉันได้ดีใจที่ได้มาดูนายก็คือพระอาทิตย์ตื่นนอนกับกลุ่มคนที่ชื่นชอบ แต่กลุ่มคนที่ชื่นชอบ
อยู่นู่น
หายไปไหนล่ะ หายไปแล้ว
เวอร์
โอเค เดี๋ยวไปตามหาเพื่อน เย้
เย้
มาเลย
ไม่ได้รองเท้าเดียวปุด
ไงวะเฮ้ย น้องข้ามเฉย
เฮ้ย อันนี้ป้ายน้ำอะไรอ่ะ
น้ำกระท่อม
ไม่เขาบอกห้ามเอาน้ำกระท่อมเข้า
แต่กระเทยเข้าได้เพราะกระเทยมีน้ำ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเล่นไปแม่งแรงกว่าเดิมเลย
อันนี้เรามาที่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะคะ
ไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อ
ผู้ใหญ่7ครับ
310 บาทผู้ใหญ่ 7 คน ตกคนละพานิคิดไว
800 ต่อคน
40 บาทคนละ20 บาท
800 ต่อคน
คิดไวแต่ว่าไม่ต้องถูกคุณน้าหนูมีเหรียญค่ะ
เนาะเด็กเด็กนิเทศ
ก็ถูกกล่องเพื่อนนะ ก็บอกให้คิดไว้
Okay, good morning. This is the second day of our trip and we are going to a waterfall named เขาชะเมานะคะ
Of course, of course, of course.
<laughs> A waterfall
in Thailand, it's เขาชะเมา
Yes, and they told us that we can play waterfall.
สวัสดีฮะสวัสดีฮะออมซับเองฮะอันนี้
โคตรจะเจนซีอ่ะ
เราอยู่กันที่
ไป search ไป search ในเน็ตเอานะคะ ว่าค่าเขาเท่าไหร่
เราอยู่กันนะฮะที่
ไม่ต้องฟัง
เขา
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำตกกันนะคะ ซึ่งน้ำตกเล่นได้ถึง
3:30 ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาบ่าย 2:30แล้วเรามีเวลาเล่นแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น
เพราะฉะนั้นไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราดู case study จากกรกับติวเตอร์ก่อนว่าลงไปยังไง ดูห่างๆอย่างห่วงๆคือจริงๆ น้ำตกที่นี่มีทั้งหมด 8 ชั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้เดินมาประมาณ 7 นาทีก็แวะชั้น 1 ก่อนเลย ขนาดชั้น 1 ก็ใช้ไปแล้ว 7 นาที แล้วเราก็เหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็เลยแวะที่นี่เลย ขออนุญาตไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
ไปเล่นน้ำกันทุกคน เตรียมพร้อมแล้ว
เหตุการณ์หลังจากนี้ไม่มี footage แล้วค่ะ เพราะไม่มีใครหยิบโทรศัพท์หรือกล้องตัวไหนขึ้นมาเลย เป็นช่วงเวลาที่ได้จดจำทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านดวงตา เป็นความทรงจำที่ชัดที่สุดเลยค่ะ เพราะไม่ได้มองผ่านเลนส์ พวกเราปล่อยให้น้ำตกอุณหภูมิเย็นๆ ได้โอบล้อมพวกเราไว้ มีบทสนทนาตลกๆ มีท่าทีไร้สาระ ให้หัวเราะกันอยู่เกือบชั่วโมงเลย
สวัสดีฉันชื่อดอลลี่ ฉันมีโรคประจำตัวคือโรคความจำสั้น
ทริปนี้ทำให้รู้สึกว่าการมีเพื่อนน่ารักแบบนี้ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ก่อนเรียนจบ ที่จะมีค่ากับเราไปตลอดชีวิตแน่ ๆ เลย และทั้งหมดนี้คือพานิพาไป กด subscribe เอาไว้ แล้วพานิจะพาไปไหน รอติดตามนะคะ เราไปเที่ยวกันอีกนะ